มีแฟนคลับ บอกมา ลุง พูดถึง คุณวิโรจน์หน่อย เขาบอกว่าเขาจะทวงคืนสนามหลวง <laughs> ทวงจากใครล่ะครับ ทวงไปให้ใคร และจะทวงคืนทำไม คนพวกนี้จะไปให้ค่าครับ นโยบายของเขาไม่ว่าจะพรรคเล็กพรรคใหญ่เขาก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แต่กับสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นแหละ ไม่ไปไหน ดูอย่างสมัยที่ คุณเพนกวินเขา เป็นผู้นำคณะราษฎรสินะครับ เขาหมุดไปปักที่นั่นหมุดไปปักที่นี่ยึดขึ้นที่นั่นที่นี่ นะครับ ด้อยค่าสถาบัน นะครับ พอเวลา ตำรวจจับ บอกว่าผิดกฎหมาย ก็หาว่าเขารังแกประชาชน นะครับ พอเวลาขึ้นลงขึ้นศาลแล้วศาลเขาไม่ให้ประกันตัว ก็หาว่าศาลสองมาตรฐาน นะครับทั้งที่ตัวเองทำเอง <laughs> อย่าง ผู้แทนราษฎรพรรคของเขานี่ก็วันๆก็ไม่ทำอะไรละครับ ไปหาประกันตัวผู้ต้องหาที่ผิดมาตรา112นะครับ ทำไมไม่บอกให้เขาไปทวงคืนพื้นป่าจากผู้นำเขาล่ะ ได้ข่าวว่ายึดครองอยู่หลายพันไร่เนี่ยทั้งตระกูล <laughs> แต่พวกเราคนไทยไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ สิ่งดีๆยังจะอยู่คู่กับคนไทยไปอีกหลายร้อยปี <coughs> นะครับ คนที่ไม่ชอบ สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย คนที่เห็นด้วยกับพวกเขาเนี่ย ผมยังคิดว่าเป็นคนกลุ่มน้อยอยู่ นะครับ เป็นคนกลุ่มน้อยอยู่ สาเหตุที่ทางภาครัฐเขายังไม่ได้จัดการ ก็เพราะว่า เขาก็ คิดว่าอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวก็หาว่าเขากลั่นแกล้ง เดี๋ยวก็หาว่าเขาสองมาตรฐาน แต่จริงๆแล้วทหารเขาไม่เอาไว้หรอก ถ้ามันเหลือบากกว่าแรง เพราะทหารที่รักชาติศาสนา รักสถาบันพระมหากษัตริย์มีเยอะแยะมากมาย นะครับ ถ้าหากว่ามันเกินเยียวยาจริงๆ ผมว่าเขาไม่เอาไว้แน่นอน เมื่อถึงวันนั้นอย่าหาว่าทหารเขาใจร้าย เมื่อถึงวันนั้นอย่าหาว่าทหารเขารังแกประชาชน เขาจำเป็นที่จะต้องออกมายึดอำนาจปฏิวัติเพื่อปกป้องสถาบันหลักของชาตินะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราคนไทยผมอยากจะขอเตือนสติหน่อยนะครับว่า หากใครรักเมืองไทย อยากจะอยู่เมืองไทยอย่างสุขสบาย ก็พยายามอยู่อย่างสันตินะครับ ทำมาหากินนะครับ อย่าไปวุ่นวายกับสถาบันพระมหากษัตริย์เลยครับ ผมว่ามันไม่มีประโยชน์ ปล่อยเอาไว้ให้เป็นที่เคารพ ปล่อยให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเยาวชนรุ่นหลังนะครับ จะดีกว่า ผมว่านะครับ